สวัสดีครับ
ครับ
ขอแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผม คุณแม็กครับ
ของผม ครับผมมีปัญหายังไงครับผมก่อนมาคลินิก
ก่อนมาคลินิกเนี่ยมีลักษณะคือ ไม่แข็งตัวไม่มีความรู้สึก
มันไม่มีความอยาก ครับผมไม่มีความอยาก
มันหายไปเลยไปจากชีวิตไม่มีสีสันเลยแล้วก็ประกอบด้วยตัวเองเป็น ควบคุมน้ำตาลเป็นเบาหวานเป็นอย่างนี้มาประมาณ
ครับ
3-4 ปีก็ลองมากินยาไวอากราผ้ามัวตามที่ใจเซ็น
อืม
สั่นตึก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 โอ้โหจะตายเอาก็เลย ตั้งแต่มาเลยเลิกกินก็คือหมอก็ให้แนะนำเรื่องของการ
เลยครับผม
shock wave
ครับผม
เพื่อเป็นการกระตุ้นเส้นเลือดการเสริมสร้างเส้นเลือด
ครับ ก็
ฉีดฮอร์โมนเพื่อ เพิ่มความต้องการให้กับฮอร์โมนของเราที่มันลดไปตามวัย
ยิ่งขึ้นนะครับแล้วตอนนี้ของพี่เมฆนี่ขึ้นมาประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับลองคร่าว
จากเมื่อก่อนเนี่ย แทบไม่มีอะไรเลยขึ้นมาประมาณ 70% ครับ
ๆอืม
คือ 1มีความต้องการ2รู้สึก
ครับผม
เวลา มีอะไรกับแฟนก็จะเริ่มรู้สึกละ
อ๋อ
รู้สึกขึ้นดีขึ้นดีขึ้นประมาณ
ใช้งานได้ใช่ไหมพี่เมฆมีข้อแนะนำสำหรับคนที่กำลังลังเลสงสัยอยู่ไหมครับ
ใช้งาน ก็แนะนำคือแต่ว่ายังไงมัน 100% เลย
ฟื้นตัว โอ้โห
แต่ถ้าเป็นคนที่ไม่มีโรคแทรกและอายุน้อยเนี่ยคิดว่าน่าจะไวและก็มีประสิทธิภาพดีด้วยนะครับ
โอเค ขอบคุณมากมากครับผมครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับยินดีครับผม
สวัสดีครับ